สวัสดีค่ะ เรามาถักหน้ามิกกี้เมาส์กันนะคะ อันนี้มันมีสองแบบนะคะ แต่เราจะทำแบบนี้นะคะ เราทำแบบสีชมพูนะ แบบนี้เราพอทำแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ไปตกแต่งได้นะคะ ตรงตรงโบนะ เราจะทำสีอะไรก็ได้เลยนะคะ มาเลยนะคะ ขั้นตอนวิธีทำนะคะ มีไหมพรมสองสีนะคะ ที่เราใช้นะ ดำแล้วก็สีชมพูค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะใช้ เข็มนะคะ เราใช้เข็มเบอร์เดิมนะคะ สองจุดห้าศูนย์ มิลลิเมตร นะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะ เราต้องใช้กรรไกรไว้ตัดนะคะ ตัว mark นะคะ ตัว mark ใครจะใช้ในหน้าตัวนี้ก็ได้นะคะ ไม่ใช้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ยากนะคะ หน้านะคะ เขาจะถักเป็นวงกลมเลยทีเดียวเลยนะคะ แต่ถ้าทำพื้นรองเท้าเราต้องใช้นะคะ แล้วก็เข็มนะคะ เข็มมีสองแบบนะ นะคะ ตัวสั้นกับตัวยาวนะคะ แต่เราจะใช้ตัวไหนก็ได้นะ เลือกเอาหนึ่งตัวนะคะ เราเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาทำโบกันก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะ เราทำเป็นวงกลมนะคะ อย่างนี้นะ แล้วก็ลง เราก็ขยายให้เขาพอเราถักลงไปได้นะคะ ถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ แล้วลงไปในช่องนี้นะ ดึงให้ยาวๆนะคะ ลงอย่างนี้นะคะ เอาสี่นะคะ สี่หลักนะ สาม สี่ ล่างนะคะ ดูดีๆนะคะ อย่าให้เขาบิดนะคะ ถ้าเขาบิดแต่เราดึงไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ถักโซ่ขึ้นไปอีกด้านหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ เราก็พันหัวเข็มลงมานะคะ สอง เราก็ทำให้ได้สี่เหมือนเดิมนะคะ สาม สี่นะคะ แล้วเราก็ถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ล็อกข้างนะคะ ล็อกข้าง ให้เขาเป็นรูปร่างขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ ล็อกก่อนก็ได้นะคะ กลัวเขาหลุดเนาะ ล็อกแล้วดึงให้ยาวๆนะคะ แล้วก็มาจับตัวที่เราเหลือไว้ ตัวแรกนะคะ ที่เราทำวงกลมนะคะ เราดึงให้ตึง เพื่อให้เขาเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ เราดึงให้เขาตึงๆนะคะ ตรงนี้เรา จับตรงนี้นะคะ ให้ให้กว้างๆนะคะ ตรงนี้เราดึงเขาให้ตึงนะ ตัวนี้นะตัวสั้นนะ ดึงให้ตึง แล้วเอาตัวที่เป็น ห่วงอย่างนี้นะคะ ที่เราแบบเราจะถัก นะคะ เรามา ลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วเรามาดึงตัวนี้ให้ตึง นะคะ ดึงให้ตึงนะ เราก็ได้แบบนี้ เราก็มาพันเขา เพื่อเราจะทำตรงนี้นะคะ เพื่อพันนะคะ เอาตัวยาวนะคะ พันนะ หมุนไปหนึ่ง อันนี้แอบข้างไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เราเอาแค่สี่หรือห้าตามที่ชอบนะคะ เอาใหญ่เล็กตามสบายเลยนะคะ ใครอยากได้เล็กก็เอาสองหรือสามก็ได้นะคะ แต่นี่เอาสี่นะคะ เราก็มาพันด้านหลัง ให้เขาอยู่นะคะ ผูกเขาไว้นะคะ ผูกเขาไว้ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ โบของเรานะคะ เราก็จะได้โบมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ตัวนี้เราตัดออกเลยนะคะ เราเหลือแต่ตัวนี้ไว้นะ เพื่อเราจะได้ไปเย็บนะคะ ไปเย็บติดกับตัวหน้าดำดำตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ตัดเขามานะคะ ตัดออกไปนะคะ ตัดออกไปนะ จะยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ ถ้าคนไม่ถนัดนะ เสร็จแล้วเรามาถักหน้านะคะ ตัวหน้านะ สีใช้สีดำนะคะ สีชมพูเราไม่ใช้แล้วนะคะ เราใช้สีดำแล้วนะ เราก็มาทำเป็นวงกลมเหมือนเดิมนะคะ เป็นห่วงวงกลมเหมือนเดิมนะ เราจับ แบบนี้นะคะ อย่างนี้นะ เราเอาเข็มลงไป เราถักลงไปในนี้นะคะ เราถักลงไปในนี้สิบหกหลักนะคะ หนึ่ง สอง สามก่อนนะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่นะคะ ห้า หก ระวังนี่หลุดนะคะหกตรงนี้เราดึงดึงยาวๆนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะคะ ถ้าเราอยากได้เล็กเราก็สิบสองนะคะ ถ้าอยากได้ใหญ่ก็สิบหกนะคะ เราก็มาชนเลยนะคะ เราก็มาชนตรงนี้นะคะ เราเชื่อมต่อเข้าหากันนะ แล้วก็ล็อกเข้าไว้ แล้วก็มาดูขยายดูนะคะ ตรงนี้เราดึงช่องนี้อย่าให้มันใหญ่นะคะ เราดึงให้ตึง ให้เขาสนิทกันนะคะ ให้ชนกันนะ เสร็จแล้วเรามาถักแถวที่สองนะคะ ขึ้นไปนะ โซ่สาม หนึ่ง สอง สามนะคะ เราก็ลงมา เราซ้ำลงในช่องนี้นะคะ เราถักให้อ้อมเลย ซ้ำลงไป ลงทุกช่องนะคะ ข้างละสองสองนะแต่นี่สีดำนะคะ อาจจะไม่ชัดนะคะ แต่ถ้าเป็นสีอื่นเราอาจจะเห็นชัดนะ เราก็นับตามนี้เลยนะคะ ว่าทั้งหมดมีกี่ช่องนะคะ สิบหกใช่ไหม เราก็ลง สิบหก ช่องในนี้เลยค่ะ แล้วก็ทำไปนะคะ จนรอบเลยนะถักให้รอบเลยค่ะ พอเราถักรอบนะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นหูเขานะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็มาเชื่อมตรงนี้เลยนะคะ เราก็จะเป็นวงกลมๆลักษณะนี้นะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ กลมๆนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเรามาทำช่วงหูเขานะคะ ช่วงหูเขานะ แล้วก็ถักขึ้นไปสาม เราลงมาเลยนะคะ เราลงในช่องนี้นะคะ ติดติดกันนี่ เรา ถัก ลงไปในนี้นะคะ เจ็ดหลักนะคะ ให้ได้เจ็ดนะคะ ในร่องในในช่องเดิมนะคะ นี่นะ แล้วเราก็ถักโซ่ปิดหนึ่งสองสามนะคะ ลงมาที่เดิม เอากว้างๆหน่อยนะคะ ดึงไม่ได้นะคะ แล้วก็ลงมาที่เดิมนะ อ่า แล้วเราก็ ถักเรียงนะคะ ถักเรียงอย่างนี้นะ ถักเรียงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถักไปแปด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอเราได้แปดนะคะ เราทำตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นด้านหลังนี้นะ แล้วเราก็ถักขึ้นไป สามครั้งนะคะ แล้วเราก็ลงจุดเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วเราก็ถักโซ่แปดมาไอโซ่สามมาให้ได้เป็นแปดนะคะ เก็บให้หมดนะคะ บางทีเส้นเล็กๆนี้เก็บยากนะ ของเราใช้สาม เส้นนะคะ แล้วเรามาทบกันนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ลงหนึ่งสองสาม ลงเข้าไปที่เดิม เสร็จแล้วเราก็มาล็อก เราก็ตัดออกนะคะใหม่นะ เราก็จะได้แบบนี้แล้ว เราก็มาขยับหน่อยนึง เราก็จะได้หน้าเข้ามาแบบนี้แล้ว เราก็เอามาโบตรงนี้ใส่นะคะ โบใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ เราจะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ โบนะ เนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาเย็บ ใส่เลยนะคะ อ่าเราก็ มาตัดใหม่กันก่อนเนาะให้ยาวๆหน่อยเผื่อเราได้ เอาไปเย็บติดกับตัวรองเท้าหรือว่าตัวหมวกอะไรก็ได้นะคะ เราจะใส่แต่งตรงไหนก็ได้ปงกระเป๋าได้หมดนะคะ เสื้อก็ได้ นี้ก็อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องอะไรนะคะ โบ เขาไม่ไม่พังง่ายนะคะ เสร็จแล้วเราก็ อย่างนี้ค่ะ ปิดงานเขา นะคะ เราก็ตัดไหมออกตรงนี้นะคะ ตัดออกเลย ตัวที่เราไม่เอาเราก็ตัดออกให้หมด ก็เหลือไว้แค่นี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ หน้า เดี๋ยวเราใช้สีขาวมาแต่งหรือว่าเป็นสีอะไรก็ได้ค่ะ สีสีก็ได้นะคะ แต่งเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หน้ามิกกี้เมาส์เรานะคะ เพื่อเราตกแต่งชิ้นงานต่างๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ